ฮือฮากันไปทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับ เมื่อผลการทดสอบนะครับของ Apple Mac mini รุ่นที่เป็น M4 Pro นะครับ ตัวนี้ราคาขายของเครื่องอยู่ที่ 56,000 บาท ได้คะแนน Geekbench 6 ออกมานะครับ สูงกว่า Mac Studio ที่ใช้ M2 Ultra ราคา 150,000 บาท 56,000 คะแนนสูงกว่า 150,000 โอ้โห ฮือฮากันเป็นทั่วเลยนะครับ อันนี้คือการวัดโหมดประสิทธิภาพในโหมด Multi Core นะครับ โดย Geekbench 6 นะครับ คือ Apple เนี่ย เหมือนกับรอบนี้เนี่ยไม่จัดงาน เพราะว่าผมเข้าใจละ พอเขาเปิดตัวครบนะ ตั้งแต่ iPad mini 7 ละ ไม่จัดงานเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะสินค้าเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนดีไซน์เลย เปลี่ยนไส้ในอย่างเดียว เรียกว่าอัพไส้อย่างเดียว แล้วก็ขายเขาก็เลยไม่มีหน้าจัดงานครับ เพราะไม่งั้นเขาไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรอ่ะ นี่คือดีไซน์ที่สวยที่สุดที่เรายังคงใช้อยู่ หลังจากที่เราใช้มาแล้ว 4 ปีข้างหน้า 4 ปีมาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีหน้าพูด ผมว่าคน Apple เองแม่งก็คงอาย <laughs> แต่ไอประสิทธิภาพของ M4 นี่สิ มันมาเซอร์ไพรส์หลังจากเปิดตัวไปแล้วใช่ไหมฮะวันแรกเอานับตั้งแต่ iPad mini เลยนะ เปิดมาก่อน หลังจากนั้นถัดมาอีกสักประมาณสัปดาห์หนึ่ง ผมก็เดาว่า เอ๊ะทำไมไม่มีบัตรเชิญจัดงานสักทีนะ นี่มันจะสิ้นเดือนอยู่แล้ว สุดท้ายก็ใช้วิธีเปิดตัววันละรุ่นครับ เริ่มต้นด้วย iMac ก่อน iMac นี่เปลี่ยนเป็นชิป M4 จอ 24 นิ้วดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ สีสันไม่รู้เยอะกว่าเดิมไหมนะฮะ แต่ก็ราคาใกล้เคียงของเดิมใช่ไหม iMac ใกล้เคียงปะใกล้เคียงนะ
ถูกด้วยเพราะเรื่องค่าเงิน
แล้วค่าเงินดีกว่าเดิมด้วย ก็เลยถูกลงด้วยนะครับ วันแรกเปิด iMac วันที่ 2 มาเปิด Mac mini Mac mini นี่ขนาดเล็กลงแต่สูงขึ้นนะฮะคือ dimension รอบข้างเนี่ยกว้างยาวเนี่ยนะฮะเล็กลงแต่ตัวความสูงสูงขึ้น เพราะหนาขึ้น มันจะคล้ายๆ Mac Studio ย่อส่วนนะครับ Mac mini ก็ตามมาในวันที่ 2 วันที่ 3 ก็ตามมาด้วย MacBook Pro ซึ่ง MacBook Pro ก็จะมีตั้งแต่ M4 M4 Pro M4 Max นะฮะในขณะที่ Mac mini มีแค่ M4 กับ M4 Pro แล้วก็ตัววันแรกอะไรนะ iMac ก็มีแค่ M4 อย่างเดียว แต่พอสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ อย่าง MacRumors เนี่ยนะฮะเขาเอา Mac mini รุ่น M4 Pro นะ ไม่ใช่ตัวถูกสุดนะ ตัวนี้มันจะราคาประมาณ 56,000 บาท เพราะว่าถูกสุดของ Mac mini มันคือประมาณ 20,000 นิดๆนะฮะ ตัวนั้นถูกมาก ซึ่งผมว่าถ้าจะไปซื้อตัวนั้น <laughs> คุ้มสุดแล้ว <laughs> นะ แต่ที่มันเป็นข่าวเพราะว่า M4 Pro ที่อยู่ใน Mac mini เนี่ยมันได้คะแนน Multi-Core ของ Geekbench 6 นะครับ 22,094 คะแนน เขาเอาไปเทียบ เวลาทำ Geekbench มันก็จะออกมาเป็นตารางใช่ไหมแล้วมันก็จะมีอันดับอยู่ อันดับมันดันไปสูงกว่าไอ้ Mac Studio รุ่นเก่าที่ใช้ชิป M2 แต่เป็น M2 ตัวท็อปเลยนะ M2 Ultra ซึ่งตอนเปิดตัวเนี่ยราคา 150,000 บาทเลย ตัวนั้นเนี่ยได้ Geekbench 6 21,351 คะแนน กลายเป็นว่าเครื่องละ 56,000 ได้คะแนน Multi-Core สูงกว่าเครื่องละ 150,000 ก็เลยฮือฮากันไปทั่วโลกแม่คุ้มค่าจริงๆเลย ป่านนี้คนคงแห่ไปซื้อกันแล้วนะฮะ มีบางคนบอกว่าแหมจะเอามาเปรียบเทียบแบบนี้ก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นคนละยุคคนละสมัยกันเนาะ สมัยก่อนเนี่ยนะฮะไอตัว Mac Studio M2 Ultra ณวันนั้นเนี่ยคะแนน AnTuTu ที่มันได้ มันก็แรงสุดในราคาของมันสุดๆเหมือนกัน แต่พอคุณเอาของเก่ามาเปรียบเทียบกับรุ่นใหม่ที่ออกมาถึงแม้มันจะเป็นรุ่นถูกกว่าเป็น Mac mini ด้วยซ้ำไป มันได้คะแนนมากกว่า มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติป่ะ เขาก็เลยบางคนก็ไม่เชื่อไง บางคนก็รู้สึกว่าไอ้เว็บไซต์ที่เขียนข่าวมันก็พยายามสร้างเรื่องให้มันดูฮือฮาไปอย่างนั้นแหละแต่เอาจริงๆมันก็คุ้มจริงนะ เครื่อง 56,000 อ่ะ <laughs> คือบางคนชอบซื้อเครื่องมือสองไง ถ้าคุณคิดว่ามีคนขาย M2 Ultra Mac Studio เครื่องมือสองเขาซื้อมา150,000เขาขายคุณ 80,000 แล้วคุณไปซื้อ Mac mini M4 M4 Pro 56,000 แรงกว่า ได้ของใหม่ด้วย ถ้ามองอย่างนี้สิ ถึงจะคุ้ม ถูกไหมฮะ เพราะว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้ของเก่ากับของใหม่นะครับ ก็เลยถือว่า M4 Pro ตอนนี้นะครับ ถือเป็นชิปซิลิคอนของ Apple ที่เร็วที่สุด แล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะฮะ แต่ตอนนี้ในอย่างไอตัว MacBook Pro เนี่ย มันยังมี M4 Max อีกนะครับ ซึ่งเป็นชิปที่มี CPU 16 core ไอ M4 Pro เนี่ยมีแค่ 14 core แค่นั้นเอง เขาก็เลยบอกว่ารอดูผลงานของ M4 Max ใน MacBook Pro ก่อน อาจจะดีก็ได้แต่เชื่อเถอะ MacBook Pro M4 Max ก็แสนกว่าบาทอยู่ดี ถ้าจะเอาคุ้มค่าผมว่า Mac mini ตัวนี้คุ้มค่าสุดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำงาน Production Render ภาพวิดีโอ ตัดต่อทำเสียงทำงานด้านมัลติมีเดียนะฮะ ผมถือว่าตัวนี้คุ้มค่ามากๆ แล้วเริ่มต้นแรม 16 ด้วย นี่ไม่ต้อง CTO <laughs> จะมีอยู่อย่างเดียวครับที่คนจะไม่ชอบ Mac mini รุ่นนี้นะครับ แล้วเอาไปล้อกันเป็นมีมทั่วโลกเลยตอนนี้ก็คือ ปุ่มเปิดปิดครับ ดันไปอยู่ใต้เครื่อง <laughs> แต่สาวก Mac เนี่ยอย่างอาจารย์สุประเดชเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยปุ่มเปิดปิดอยู่ใต้เครื่องถูกแล้ว เพราะว่าคุณน่ะตั้งแต่ซื้อมาจนถึงปัจจุบันนี้ คุณกดปุ่มเปิดเครื่องครั้งเดียว คุณไม่ต้องกดปิด คุณก็ sleep แล้วก็เข้านอนไปเลย ปิดก็ดับหน้าจอไปเลย sleep ไปเลย แล้วเช้ามาก็แค่ wake up ขึ้นมาแล้วก็ทำงานต่อ Apple เนี่ยคงเห็นแบบนั้นแหละก็เลยทำปุ่มเปิดปิดไว้อยู่ข้างล่าง แต่ก็ยังมีคนไปล้อเขานะ แบบแหมไปทำเป็นแบบอุปกรณ์ print 3D printing ออกมาเป็นขามีกระดกแบบ คือทำสวิตช์ขึ้นมาอยู่ข้างบนน่ะแล้วก็ทำขายบอกว่าคุณสามารถกดข้างบนได้ แล้วมันก็จะเป็นกระเดื่องไปกดด้านล่าง เพื่อกดปุ่มปิดเครื่องได้ <laughs> โอ้โหก็ล้อกันดิบดีเข้าไปนะฮะแปลกดี แต่จริงๆอ่ะคือผมจะบอกเลย Apple เนี่ย ถ้าไปถาม Apple ว่าทำไมทำปุ่มเปิดปิด อยู่ใต้เครื่อง Apple จะบอกเลยว่าทำให้พวกเองล้อไง คือทำมาปกติอ่ะเดี๋ยวพวกเองจะหามุมล้อไม่ได้ เพราะยังไงเนี่ยทำมาไว้ตรงไหนนะ เอาปุ่มเปิดปิดไปไว้ตรงไหนก็ช่าง มันก็หาเรื่องมาล้อจนได้นะครับ เพราะว่าคนที่มันไม่ชอบ Apple เนี่ยมันก็จ้องจะหาเรื่องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอาเลยเอาใจมันเลยทำให้มันเปิดเบาะแสให้มันได้กระตุ้นกัน จะได้แบบมีการพูดถึงกันเยอะๆเขาได้ engage นะครับเราเอาเรื่องเข้าไปล้อเนี่ย Mac mini Mac mini คนเนี่ยหลอนหูไปแล้ว Mac mini แล้วก็ไปซื้อ Mac mini ไอคนที่เกลียดเนี่ยเอามาล้อเนี่ยกลายเป็นว่าคุณช่วยโฆษณาให้เขารู้ตัวหรือเปล่า